เอ้ยลืมเอา skill ผิดมา ชิบหายละ ก็ดูผมเอา skill ผิดมาว่ะแต่ได้หนึ่งหัวแล้วไม่เป็นไรตาเดียว เอาป่ะเอ้ยไอ้นี่เป้าที่มันปักธงอ่ะโอ้โห ไอ้นี่แหละที่มันปักธงแล้วมันแอคอาร์ตอ่ะ เชียร์โอเดโมกดหนึ่งเชียร์พีพีอะไรเนี่ย พีทูเจ
ทูจี
กดสองมาตอนนี้เอา
พี จี
skill มาผิดด้วยให้เม็ดเดียวพอ
เม็ดเดียวของแท้
คนดูตอบนะครับใครธงจริงใครธงปลอม โอนาโมธงจริงหรือเปล่า
มาดิพี่โอ
ใครธงปลอมอ้าว
เฮ้ยผสมมานะ
เดี๋ยวปักธงผมอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะครับ อ้าวน้องคนนี้จะมาแก้ผมปักธงวัดกันไปเลยใครมันจะธง number one number god อ่ะมาเชียร์พี่โอนาโมกดหนึ่งเชียร์หนุ่มปักธงกดสองมาธงมีเหมือนกันอ่ะ
เออเฮ้ยติดติด
แดง เอ้ยง่วงป่ะครับ น้องง่วงเปล่า ถ้าน้องง่วงอ่ะน้องก็ไปนอนนะน้อง ง่วงป่ะน้องง่วงเปล่า ง่วงก็ไปนอนนะง่วงไปนอนนะนี่พี่โอนาโมนะไอ้นม แดง แดง นั่นแหละฮะ หลังจากนี้เขาก็ท้าผมและน้องธันวาสองต่อสองจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับหนุ่มปักธงท้าผมและน้องธันวาสองสอกลาง stream clan เทอร์โบธันวาน้องเอ็งจะไหวปะวะ
ไหวอยู่แล้วไหวชิวถ้าเป็นคอมอ่ะ
นี่หนุ่มปักธงเลยนะ
เออ
ถูกถูก คนดูเชียร์ใครเชียร์เบี้ยวนมผมน้องธันวากดหนึ่งเชียร์พี่ พี ทู เจ อะตอมกดสองไปขอหัวใจคนละหนึ่งดวงกดไลค์กันด้วย Let's go ยกขวามา ทันไหวเปล่าทันไหวเปล่า ทันไหวเปล่า
ไม่ไหวอย่าบอกเสียนะครับ
ลองหนึ่ง แดง แดงหนึ่ง ได้ไม่ดาว เฮ้ยไม่ดาวได้ไง
ร่วงหนึ่ง ร่วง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 
เฮ้ย ทันมาสวย หมด สวยหนึ่งศูนย์
เลโก้
อ้าว เออหนึ่งศูนย์แล้วครับพี่ บอกเขาเลยเราสแกนจ่ายบอกไปดิ
ผมสแกนจ่ายครับไม่มีทอน
แดง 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 แดง
อุ้ยข้างหลังผมอ่ะ
แดงหลังเข้า อุดนบอกว่าบอกแบง
โอ้ยโดน
เฮ้ยหัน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 ไม่โดนหัน
ตายแล้ว
อุ้ยเข้าหัวนะ ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งแล้วก็ดู
ฮะ
ยกซ้าย ดาวสอง มาดิครับเฮีย ยกขวามา
หืม
หูไม่ดาว ยกขวามา โอไหว โอไหวชิว ยกซ้าย ไหลซ้ายมา แดง เชิงหนาป่ะ แดง โอ๊ยโอ้ยเกือบตาย เหลืออะไรเหลือแปด สองศูนย์ครับเฮีย
เลโก้
มันก็เกินไป
โรเดชั่นชิมินีนีโว
แดง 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 ทันเหลือเลยที่สูงทันลงมา
โอ้
ยกขวามา ได้หนึ่งนั้น
สวยสวยสวย
ได้หนึ่งนะคนดู
เออไอ้บอยบอย อุ้ยตัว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 
หุ้ย
เป้าล็อกตัวเลยเมื่อกี้แล้วลากมาผม
เอ้ยขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้มันอัดตัวนะครับ
ไอ้จุกจี
ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง ได้แล้วน้องด้านหนึ่งแล้ว ยกขวามา ยกขวามา
ให้ยิง เฮ้ยเกมเป็นไรวะ
ด้านหนึ่ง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  อุ้ยรันโดน เฮ้ยสวย
อืม ใช่ยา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 
ไหวไหมครับเฮีย พี ทู เจ เฮียไหวไหมไอ้ทันมันโหดจังวะไอ้ทันมันแบกนะเว้ย
เอ๊ะ
เขาโดมาได้เวลาทอนเขาบอก ทันพี่มีไอ้วอลบอกมีไอ้วอลปะ
อย่าเพิ่ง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 อยู่ก่อนอยู่ก่อน
มามาเลี้ยวมาเลยเลี้ยวมาเลยเลี้ยวมาเลย
เอาไปยิงเด้อ
<coughs> ติดตั้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย อู้เขาบอกว่าเขาจะได้เวลาแบบเอาคืนมาผม ผมเมาหลอนมาทัน
เอ้ย
ทันไหวไปลองไหมทันเจน
แดง
ตัวไอ้หัวปะ
หัวหัว
ตัวไอ้ บ้อง
นี่แหละครับเวลาทอน
อ้าว เขาบอกว่าจะถอนพวกผมมันห้าสุดแล้วนะพี่พี่จะถอนกี่โมงอะ ฮะบอกพี่เลยดิ
ถ้าพี่ไม่ทอนพวกผมจะสแกนจ่ายนะเนี่ย
เออว่าผมมีสแกนจ่ายเลยพี่ ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห
ยกหัวมา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย บ้า แรงไป
อุ้ย เอ้ย
พี่จะทอนกี่โมงเหรอครับ มันหกตุ่นแล้วนะพี่ พี่เขาจะทอนกี่โมง ไอพี่ถ้าพี่ทอนกี่โมงพี่บอกได้นะครับพี่ พี่บอกได้
เหมือนหลอกด่าผมอะ
ด้านหนึ่ง
เจ็ดศูนย์แหละ
ได้หนึ่งแล้วทัน ได้หนึ่งนะดูปิดตะกอนไปน้องปิดเลยปิดเลย
แป๊บพี่แป๊บ
แดง
แดง
โอ้โห
ไหนบอกว่าทอง
พี่ปักธง นั่นแหละครับพี่อย่ามาท้าสองพี่น้องนี้ สองพี่น้องนี้มันปีศาจ สวยน้องรักทำดีเว้ยหลังจากจบเกมที่แล้วนะครับที่ผมชนะไปเจ็ดศูนย์แล้วพี่ พี ทู เจ เขาก็มาท้าน้องธันวาหนึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอรับชม อี พี ต่อไปนะครับ